สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นแบบสี่ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวสูตรคำนวณของแอดชวโรจน์นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หวยออก สอง สอง เจ็ด ย้อนไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขหกเข้าหลักร้อย งวดที่ออกหกแปดเจ็ด ถัดไปอีกงวดหนึ่งก็มีเลขหกเข้าหลักสิบงวดที่ออกห้าหกสาม สามงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าสองหลุดไปหนึ่งครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสี่แปดเก้าถูกท่านหนึ่งสี่แปดเก้า แนวทางเลขติดบน เลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับมา หนึ่งถึงสอง ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะครับใบนี้สูตรคำนวณครบรสน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ให้ดับสองนะครับคำนวณเลขดับ หลุดนะครับ มีแต่เลขเจ็ดครับ สองงวดก่อนหน้านั้น เข้าอยู่นะครับงวดที่ออกห้าหกสามกับหกแปดเจ็ด สามงวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้าสองหลุดไปหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ครับใบฝั่งทางขวามือ แนวทางครบรสนของอาจารย์คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าถูกทัน ตามนี้นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวของแอดจิรนันท์รูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เจ็ดแปดเก้ามีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างครับสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามถูกท่านหนึ่งสองสาม มาต่อกันที่แนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้ หรือว่าเด่นสองตัวด้านบนด้านล่างของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ คำนวณได้แปดกับเก้า ก็จะมีเลขแปดนะครับลงไปด้านล่างเข้าหลักสิบหวยออกแปดห้า หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปถูกทัน ทางเดินเลข งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตัวเด่นของแอดฝนคำนวณได้เจ็ดกับแปดถูกทันเจ็ดกับแปด วันที่ก็สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดฝนนะครับใบนี้สูตรคำนวณสิบหน่วยล่างเลขเด่นแบบห้าตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับแอดฝนคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะมีเลขห้านะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกแปดห้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับแอดฝนคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แนวทางสิบหน่วยล่าง มาต่อกันที่แนวทางสายออกกำลังกายนะครับหรือว่าสายวิ่งทุกท่านสูตรคำนวณของแอดมังกรเมลัย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ด้านล่างเข้านะครับคำนวณได้ห้า ส่วนด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ห้านะครับหลุดไปหวยออกสอง สอง เจ็ด ย้อนไปอีกงวดแนวทางด้านบนของอาจารย์เข้านะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขหกนะครับหวยออกหก แปด เจ็ด ส่วนด้านล่างคำนวณได้เก้าหลุดไปนะครับหวยออกสาม หก ย้อนไปงวดก็ ด้านล่างเข้านะครับมีเลขสามหวยออกสาม สอง แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สองหลุดไปนะครับ สามตัวออกห้า หก สามครับ สามงวดหลังสุดก็ตามนี้ทุกท่านมีเข้าสลับหลุดกันไปนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเด่นด้านบนของอาจารย์ได้หกนะครับด้านล่างได้ห้าถูกทัน ด้านบนได้หกนะครับด้านล่างได้ห้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรอสนเลขเด่นแบบสามตัวของแอดยอดเฮง งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้สูตรใหม่มานะครับคำนวณได้ สี่ เจ็ด สามนะครับสี่ เจ็ด สาม ก็จะมีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกสอง สอง เจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย วันศุกร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปด สูตรคำนวณเด่นร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ได้เก้าสองแปดทุกท่าน เก้าสองแปด ใครชอบใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน แนวทางของแอดยอดเฮง มาต่อกันที่แนวทางสิบบนสี่สูตรสูตรทำมือนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดยืนลงให้งวดแรกทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย ได้สองสามหกเก้าก็จะมีเลขสองนะครับเข้าหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับลงเป็นงวดที่สอง ตัวเลขของอาจารย์คำนวณได้ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งทุกท่านห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ตามนี้นะครับแนวทางสิบบนสี่สูตรนะครับสูตรทำมือ ของแอดยืนบุญเลิศ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับ ใบนี้ ขออภัยสี่ใบนี้เป็นแนวทางด้านล่างนะครับสองใบด้านบนครับหลักสิบฝั่งทางซ้าย สิบล่างแอดยืนคำนวณได้แปดศูนย์หนึ่งทุกท่าน แล้วก็หน่วยล่างคำนวณได้เจ็ดศูนย์สาม มัดกันได้เก้าชุดนะครับด้านล่างฝั่งทางซ้าย ก็จะมีแปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งสาม อีกสองชุดตรงนี้ของอาจารย์ที่ชอบก็คือศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับ แนวทางของแอดยืนบุญเลิศหรือว่าแอดยืนใบเขียว มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบห้าตัวของแอดปุ้ย ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ แอดปุ้ยคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ทางเดินเลข เจ็ดงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน จัดไปครับวันที่อยู่ด้านบนสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณสิบหน่วยบน มาต่อกันที่แนวทาง เด่นสนบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดตา งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของแอดตายังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับมีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วย หวยออกสอง สอง เจ็ด ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนในทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง แอดตาคำนวณได้ สองสามเจ็ดห้าทุกท่านสองสามเจ็ดห้า วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับสองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสนด้านล่างงวดที่ผ่านมาปรากฏว่า หลุดไปทุกท่านไม่มีแปดกับห้า ย้อนไปอีกสองงวดเข้าอยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามเจ็ดเก้านะครับสามเจ็ดเก้า งวดนี้ มาพร้อมกับแนวทางชุดสองตัวนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสามตัวของแอสเซนมี งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ ก็จะมีเลขแปดนะครับเข้าหลักสิบหวยออกแปดห้า งวดใหม่สองพฤษภาอยู่ด้านล่างสุดครับคำนวณได้สี่ห้าหกทุกท่าน สี่ห้าหก เด่นล่างแบบสามตัวของแอสเซนมีนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำงวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง แนวทางของแอดปลายฝันงวดก่อนคำนวณด้วยสองกับสี่หลุดไปนะครับหวยออกแปดห้า มีเลขสองหลุดไปบนครับย้อนไปงวดเข้าอยู่ทุกท่านมีเลขสาม สามก็เข้าหลักสิบงวดที่ออกสามหก สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่คำนวณได้ศูนย์กับสองนะครับศูนย์กับสอง แนวทางเด่นล่างแบบสองตัวของแอดปลายฝัน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบล่าง เด่นสิบล่างของแอดปลายฝันงวดที่ผ่านมาเข้าตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับมีเลขแปดหวยออก แปดห้าครับ ย้อนไปอีกสามงวดสุดคำนวณของอาจารย์นี่หลุดไปเข้าหลักหน่วยหมดเลยทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นงวดที่ออกสามหก สามสองแล้วก็ห้าสี่ ตามนี้นะครับทางเดินเลขของอาจารย์งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง เด่นสิบล่าง ของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้า ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย มาต่อกันที่แนวทางเลขติดล่างของแอดนาคิโน แอดนาคิโนคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเลขติดล่างของแอดคนวันอังคาร ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว งวดที่ผ่านมามีเลขห้านะครับเข้าหลักหน่วย ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ แปดศูนย์สามเก้าถูกทัน แปดศูนย์สามเก้า เลขติดล่าง แอดคนวันอังคารนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์เอทัศน์ งวดที่ผ่านมามาสองตัวเลยถูกทันมีแปดกับห้า งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขหกเข้าหลักหน่วยงวดที่ออกสามหก ย้อนไปอีกงวดก็มีเลขสามเข้าหลักหน่วยงวดที่ออกสามสอง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสามแปดถูกทัน ศูนย์หนึ่งสามแปด สิบหน่วยล่างของอาจารย์เอทัศน์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ